บวร.จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง รวมทั้งมีการขยายการดำเนินงานจนครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัด มีการสร้างศูนย์รับเรื่องร้องเรียนผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือที่เรียกว่าคุ้มเฮาคุ้มกัน เพื่อเป็นช่องทางให้คนในชุมชนได้นำผลิตภัณฑ์สุขภาพที่สงสัยมาสอบถามหรือทดสอบว่ามีการปนเปื้อนสารอันตรายหรือไม่มีการสร้างความร่วมมือแก่เครือข่ายผู้ประกอบการร้านค้าร้านชำ โดยการส่งเสริมให้เป็นร้านค้าร้านชำสีขาว ปลอดยาหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพอันตราย พร้อมทั้งให้กำลังใจเครือข่ายที่ร่วมดำเนินงาน โดยมีการมอบเกียรติบัตรให้แก่บุคคลต้นแบบในทุกเครือข่าย จัดทำ MOU ร่วมกันในชุมชน เพื่อเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัย ทั้งนี้นางเดือนฉลาดดี นักพัฒนาชุมชนได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนกิจกรรมบวร.
กิจกรรมบวรนี้ก็คืออันดับแรกเราประสานในเรื่องของช่วยหางบประมาณก่อนนะคะมาขับเคลื่อนกิจกรรมช่วยกับทางคุณหมอนะคะอันที่สองเป็นผู้ประสานหลักในเรื่องของการนำบุคลากรทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.เหล่านี้มาช่วยขับเคลื่อนกิจกรรมให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ยิ่งขึ้นที่3นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะหรือการประสานในส่วนที่มันเกี่ยวข้องของคุณหมอในพื้นที่นี่ท่านนายกชัยกิติโสภาสีมีนโยบายขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายตัวนี้ท่านให้ความสำคัญมากค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายวัดที่พระสงฆ์เทศนาการดูแลสุขภาพองค์รวมตามแนวพุทธปรัชญา พร้อมทั้งสอดแทรกการให้ความรู้ผ่านกิจกรรมพื้นบ้าน งานบุญประเพณีต่างๆ นับเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งของเครือข่าย ส่งผลให้บวร.หนองบัวลำภูประสบความสำเร็จ
ปัจจัยความสำเร็จนะครับเราได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับกลวิธีในการดำเนินงานของเราก็ผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับประกอบไปด้วยเครือข่ายทุกภาคส่วนท่านในอำเภอก็ให้ความสำคัญในการที่จะนำเอาผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องให้ความสนใจในการที่จะตรวจสอบมีการรณรงค์ในการที่จะดำเนินการนะครับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้เกิดความทั่วถึงนะครับและก็ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะครับ
ทั้งนี้ นายวีรพงษ์ผลไม้ เภสัชกรโรงพยาบาลโนนสัง กล่าวถึงการขยายผลต่อยอดบวร.หนองบัวลำภู
จากที่เราได้ดำเนินโครงการบวรรของชุมชนโนนตาลก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ดีสถานการณ์การแพร่ระบาดพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพตำบลอื่นภายในอำเภอโนนสันก็ยังมีอยู่ก็คิดว่าน่าจะใช้โมเดลของชุมชนโนนตาลขยายผลสู่ตำบลอื่นด้วยครับผม
จังหวัดหนองบัวลำภูยังคงมุ่งส่งเสริมขยายการดำเนินงานขยายเครือข่ายเพื่อให้คนในชุมชนปลอดภัยจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและปลอดภัยจากผลิตภัณฑ์สุขภาพอันตราย สร้างความเข้มแข็งในการดำเนินงานร่วมกับคณะกรรมการคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอ.เพื่อให้เกิดความครอบคลุมและยั่งยืนต่อไป